สำหรับในหัวข้อนี้นะครับคุณครูจะ สอนวิธีการเปลี่ยนอีเมล Hotmail ของเรานะครับให้เป็น อีเมลภาษาจีน เนื่องจากว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนเพื่อว่าในอนาคต พวกเราบางคนอาจจะได้ติดต่อค้าขายกับชาวจีนได้ใช้ภาษาจีน เราจะลองมาดูนะครับว่าวิธีการเปลี่ยน อีเมลจากภาษาไทยหรือจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาจีนได้อย่างไร เมนูต่างๆของ อีเมลของเรานะครับจะเปลี่ยนเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับแต่ว่าเนื้อหา ก็จะเป็นภาษาที่ เป็นภาษาที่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 เราใช้ เขาส่งมาเป็นภาษาอะไรมันก็จะเป็นภาษานั้นนะมันจะไม่เปลี่ยนตามในที่นี้จะหมายถึงการเปลี่ยนหน้าตาอีเมลของเรา คำสั่งหรือเมนูต่างๆจะกลายเป็นภาษาจีนทั้งหมดเราลองมาดูกันครับว่าจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง เนื่องจากว่าใช้กล้องเว็บแคมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อยากจะให้ดู จะให้ดู นี่นะครับ เริ่มต้นเราก็ ต้องเปิดอีเมลขึ้นมาสักก่อน คุณครูก็มองไม่เห็น นะครับต้องเปิด เปิดอีเมลขึ้นมา แล้วเราก็ต้องเข้าอีเมลของเรา สมมติว่าเป็น Hotmail เราก็เข้าที่ Hotmail ครับก็ลงชื่อ เข้าใช้ ตัวนี้ ก็ ใส่รหัสผ่านนะครับ ลงไป แล้วก็คลิกที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้ ตามปกตินะครับอันนี้ก็คงจะทำเป็นอยู่แล้ว ทีนี้มาดู นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ที่ มุมตัวนี้นะครับมีคำว่าตัวเลือกเห็นไหมครับ Messenger แล้วก็ตัวเลือกถ้าเป็นภาษาไทยถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า Option นักเรียนคลิกที่คำนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยตอนนี้จะกลายเป็นคำว่าไทยนะครับหมายความว่า ตอนนี้ใช้ภาษาไทยอยู่ นะครับ ทีนี้ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนภาษาก็คลิกที่ ภาษาไทยแทน ตอนนี้ก็จะมี เมนูตัวเลือกหลายๆภาษาให้เราเลือกนะครับขึ้นมา เราก็เลือกภาษาจีนที่ต้องการ ภาษาจีน ไม่รู้ว่าใช้ตัวไหนซึ่งมีหลายภาษามากนะครับใช้ภาษาอังกฤษภาษา อ่า ดัตช์อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ มีเท่านี้อาหรับอาหรับก็มี อันนี้คงจะเป็นภาษาจีนนะไทยขึ้นมานิดนึง ส่วนพวกนี้คุณครูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นภาษาอะไร เขาเดาๆเอานะครับ ถ้านักเรียนเรียนมาก็คงจะพอจะทราบว่า มันเป็น เกี่ยวกับ อะไร อ่ะทีนี้ต่อ ก็เปลี่ยนคลิกที่ปุ่มบันทึกครับ ก็จะเป็นภาษาจีนทั้งหมด ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนคืนก็ เราก็ต้องมาเข้าหน้าแรกอีเมลของเรา แล้วมาที่ ตัวเลือกเหมือนเดิมซึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาจีนแล้ว ก็กลับคืนมาที่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็บันทึกตัวนี้ก็ปุ่มบันทึกของภาษาจีน เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนอีเมลของเราไปเป็นภาษาต่างๆได้ หลากหลายภาษา